เราไม่ใช่เจ้าถิ่นไงเราก็เลยไม่กล้าไง <laughs> นี่มาออกเส้นถนนคนเดิน ตอนนี้เริ่มจำทางได้แล้ว
เนี่ยเราจะเดินขึ้นไปข้างบนไหม
มันก็
ไปไหม
ไม่มีอะไรหรือเปล่า
แม่นอะไรอะไรเป็นเส้นอะไรบนหัววะ เห็นไหมเนี่ย
จรวดหรือเปล่า โอ้ my gosh นี่ไงวัดนี้ อันนี้คือวัดอะไรวะ
โอ้ มันเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะ
เดี๋ยวหาในเน็ตน่าจะได้ คือแบบร้อนมากร้อนมาก อากาศ อะไรอ่ะ เขาชี้อะไรอ่ะ
ใครชี้
ไม่เห็น